สิ่งเล็กๆเปลี่ยนคนขี้เหร่ ให้มีเสน่ห์มากกว่าคนหน้าตาดี วิธีการผูกความคิดมนุษย์ครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขามีเราเท่ากับ การมีชีวิต บนโลกใบนี้ แต่ถ้าเขาไม่มีเราเท่ากับชีวิตไร้ค่าครับ คุณเคยเห็นคนที่ตัดสินใจจากโลกนี้ไปเพียงเพราะอกหักไหม คุณเคยเห็นคนที่ทำร้ายตัวเอง เพียงเพราะรักไม่สมหวังไหมครับ นั่นคือเทคนิคของการผูกความคิดของมนุษย์ครับ ถ้าคุณอยากให้ใครหลงรักคุณมากๆ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขามีคุณอยู่ในชีวิตเท่ากับชีวิตที่มันมีความสุขชีวิตที่ถูกเติมเต็มชีวิตที่มันอบอุ่น แต่ถ้าไม่มีคุณมันต้องเท่ากับชีวิตที่มันโคตรไร้ค่า อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ จริงๆ เรื่องนี้ครูคมเคยอธิบายไว้ในคอร์สสั่งรักแล้ว ว่าเหตุผลอะไรบ้างที่คนจะยอมจากโลกนี้ไปเวลาไม่มีคุณ เขารู้สึกว่าชีวิตมันเคว้งคว้าง ไม่แนะนำให้เอาไปลงมือทำแบบเยอะจนเกินไป เพราะมันจะทำให้มันเหมือนกับกับการที่คุณทำลายชีวิตของคนอื่นถ้าคุณไม่รักเขาอะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็เลือกใช้เทคนิคนี้กับแฟนเก่า ให้แฟนเก่ากลับมา และสุดท้ายก็ทิ้งมัน จงจำไว้ว่าถ้าคุณอยากมีเสน่ห์แบบขั้นสูงทำให้เขารู้สึกว่าการมีคุณเท่ากับการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แต่ถ้าไม่มีคุณเท่ากับการมีชีวิตที่มันไร้ค่า ไม่แปลกครับที่คนจำนวนหลาย ๆ คนรู้สึกคิดสั้น ความลับทางสมองครับ แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์อยากมีชีวิตที่มีความหมายเท่านั้นครับ ถ้าจุดจุดไหนอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย อยู่แล้วรู้สึกโดนมองข้าม อยู่แล้วรู้สึกไม่มีใครเห็นหัว มนุษย์จะอยากออกจากจุดจุดนั้นครับ แต่ถ้าจุดจุดไหนตัวเองอยู่แล้วได้รับความสำคัญ มนุษย์จะอยากอยู่ในจุดจุดนั้นครับ คุณสังเกตไหมครับว่าคนเราถ่ายภาพตัวเองลงโซเชียลมีเดียเพราะอะไร ถ่ายลงเพราะอยากให้คนอื่นรู้ครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีค่า อยากให้คนอื่นสนใจครับ เพราะแท้ที่จริงแล้วสมองมนุษย์มันมักจะรู้สึกเจ็บปวดเสมอเวลาที่ไม่มีใครสนใจครับ คนเราอยากมีชีวิตแบบมีความหมาย หรือครับบางคนโชว์บ้านโชว์รถความสำเร็จต่างๆ จริงๆไม่โชว์ได้ไหมได้ครับ แต่ทำไมต้องโชว์ครับ เพราะอยากให้คนอื่นรู้ครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีคุณค่า เป็นคนมีความหมาย อยากให้คนอื่นสนใจ ในยุคโซเชียลมีเดียนี้ คุณรู้ไหมครับว่าคนเป็นโรคชนิดหนึ่ง เรียกว่าโรคขาดความสนใจ เลยต้องพยายามสร้างจุดสนใจเพื่อให้คนอื่นสนใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณอยากให้ใครเนี่ยหลงเสน่ห์คุณหรือประทับใจคุณครับ มันทำอยู่ด้วยกันสามอย่าง แล้วคนจะรู้สึกว่าถ้าขาดคุณชีวิตคือไร้โคตรไร้ค่าเลยหนึ่งครับ ให้คุณพูดลักษณะนี้ครับ ฉันสังเกตเห็น จุดๆๆครับ ยกตัวอย่างเช่นเออเนี่ยตั้งแต่เราอยู่กันมาฉันสังเกตเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลยฉันสังเกตเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากๆเลยสมองมนุษย์จะหลั่งสารสิ่งที่เรียกว่าออกซิโทซินครับ คือฮอร์โมนของความผูกพัน ฮอร์โมนของการตัดไม่ขาด ฮอร์โมนของการโหยหาอะไรอาวรณ์เพราะมนุษย์รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจเราแต่ถ้ามีคนคนหนึ่งมาบอกว่าเนี่ยเราเป็นคนที่อย่างนั้นอย่างนี้เขาสังเกตเห็นว่าเราเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสังเกตเห็นในในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ได้ชมฉันแต่คนนี้เขาชมฉันเขาจะเกิดสารออกซิโทซินครับคือเกิดความผูกพันแบบอัตโนมัติครับวันนี้ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองเอาไปทักเพื่อนร่วมงานก่อน คุณลองบอกเนี่ยฉันสังเกตเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากเลยนะมีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรบ้างหรือบอกฉันหน่อยสิอีกฝ่ายจะยิ้มทันที อีกฝ่ายจะรู้สึกเอ้ยบ้าแต่ คุณจะทำแต้มในใจของเขาแล้วครับเพื่อนคนนี้จะรู้สึกสนิทสนมและรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกันมากขึ้นครับสองครับเวลาที่คุณบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมาไกลขนาดไหนยกอย่างเช่นตั้งแต่วันแรกที่ฉันเจอคุณจนถึงวันนี้ฉันรู้สึกว่าชีวิตของคุณมาไกลมากคุณพัฒนามาเร็วมากคุณเรียนรู้ได้เร็วมากคุณมีสมาธิการโฟกัสนู่นนี่ต่างๆได้เร็วมากครับสมองของอีกฝ่ายจะรู้สึกครับว่าสิ่งเหล่านี้คำพูดคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาไม่พูดกันครับแต่คุณกลับกลายเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่พูดกับเขาซึ่งสิ่งนี้มันทำให้สารออกซิโทซินมันหลั่งครับ สารสื่อประสาทตัวนี้พอเวลามันหลั่งเนี่ยมันทำหน้าที่ความพึงพอใจชอบอกชอบใจรักใคร่เสน่หาครับ คนเราจะพอใจอะไรไม่พอใจอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรบนโลกใบนี้มาจากออกซิโทซินไม่ใช่รอโชคชะตาวาสนานะครับให้จับมาเจอกันไม่ใช่ครับแต่มันเกิดจากการที่คุณกระตุ้นสารสื่อประสาทตัวนี้ครับ สามครับการที่คุณบอกว่าคนอื่นเนี่ยมองคุณพลาดกันหมดเลยยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีคนสิบคนบอกเขาว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานไม่ตรงเวลาหรือต่างๆพวกนี้แต่คุณต้องบอกว่าคนอื่นน่ะเขามองพลาดกันหมดเลยไม่เคยมีใครเข้าใจคุณเลยว่าคุณอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่เขาไม่เคยถามคุณเลยคุณอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณทุกข์ใจคุณอาจจะมีงานบางอย่างที่เขาเอามาทับถมให้กับคุณเนี่ยโดยที่ไม่ถามคุณเลยไม่เคยใส่ใจคุณเลยแถมยังมาว่าคุณอีกอารมณ์ประมาณว่าคุณเน่ะเข้าข้างเขาครับและแสดงออกในทางตรงข้ามเลยครับว่าที่คนส่วนใหญ่พูดอะผิด แต่ฉันเนี่ยสังเกตเห็นแล้วเข้าใจคุณ สิ่งนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันพอเป็นพวกเดียวกันออกซิโทซินมันจะหลั่งนะครับสารสื่อประสาทที่สร้างความเชื่อมโยงผูกพันพออกพอใจรักใคร่ชอบคอมันจะเริ่มหลั่งออกมาครับ ปัญหาคือวันนี้คนที่ไม่มีเสน่ห์เพราะไม่เข้าใจหลักการเหล่านี้เลยและพูดไม่เป็นด้วยซ้ำครับคนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าก็หนูเป็นคนพูดตรงๆนะคะอะไรดีหนูก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีหนูก็บอกว่ามันไม่ดีค่ะ